วิธีหยุดผมร่วงก่อนจะบางและล้านในทางการแพทย์ปัจจุบันนะครับวิธีการรักษาผมร่วงผมบางอย่างแรกคือการใช้ยากลุ่มไมน็อกซิดิลนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งแบบกินแล้วก็แบบทานะครับมันเป็นยาลดความดันและขยายหลอดเลือดครับเป็นการเพิ่ม blood flow หรือว่าเพิ่มปริมาณเลือดและนำพาสารอาหารเนี่ยมาเลี้ยงรากผมได้มากขึ้นตัวที่สองนะครับคือยาฟิเนสเตอไรด์นะฮะยาตัวนี้มันเป็นยาที่บล็อกฮอร์โมน ดี เอช ที ครับช่วยลดปริมาณ ดี เอช ที ลงหยุดอาการผมล้านนะไม่ให้มันลุกลามและเป็นมากขึ้นครับทีนี้ในอาการข้างเคียงนะบางคนก็คือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับต้องปรึกษาแพทย์นะครับให้คุณหมอเป็นคนดูแลซึ่งในปัจจุบันนะครับนอกจากตัวยาฟิเนสเตอไรด์แล้วก็ยังมีงานศึกษาวิจัยอีกมากมายนะค้นพบว่าแร่ธาตุอย่างเช่น zinc นะครับสังกะสีหรือสารสกัดจากดอกคำฝอยนะครับที่จะช่วยยับยั้งฮอร์โมน ดี เอช ที ช่วยลดปริมาณฮอร์โมน ดี เอช ที ป้องกันหัวล้านเพิ่มเติมไม่ให้มันลุกลามได้นะครับและข้อสามนะครับสามารถช่วยได้ด้วยการรับประทานอาหารผมนะครับอย่างเช่นโปรตีนวิตามินแร่ธาตุต่างๆเช่นพวก zinc ซิลิก้านะครับที่สกัดจากหญ้าหางม้าแล้วก็พวกโปรตีนกรดอะมิโนต่างๆเช่น L-cysteine ไลซีนเมไทโอนีนและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับเพื่อนๆสามารถกินตัวนี้ก็จะช่วย support การทำงานของรากผมทำให้ผมเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นได้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำวิตามินตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างให้ผมแข็งแรงขึ้นนะครับประกอบไปด้วยสารอาหารผมเนี่ยยี่สิบเอ็ดชนิดนะครับแบบ max dose เลยแนะนำให้ใช้ร่วมกันนะฮะเป็นเซตสามไปเลยนะครับเมื่อทาเนี่ยก็จะช่วยบำรุงจากภายนอกนะครับใช้ร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้ speed นะครับเห็นผลไวจากโปรพิเศษเหลือเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทใครสนใจนะครับพิมพ์เซตสามลงมาได้เลยก็ทัก inbox มาเลยก็ได้นะครับ